สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาจำลองสถานการณ์ของผู้นำในภาวะวิกฤตกันนะคะ โดยการจำลองสถานการณ์ในวันนี้จะแสดงให้เห็นถึง การชี้แจงผลของการประชุมของผู้นำและผู้จัดการในฝ่ายต่างๆ ของธุรกิจร้านอาหารที่เปิดบริการในห้าง ที่กำลังเจอวิกฤตจากมาตรการต่างๆ จากรัฐบาลที่มีขึ้นเพื่อใช้ในช่วงการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด-19
วิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เป็นการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ซึ่งเราไม่สามารถคาดเดาหรือคาดการณ์ได้ว่าจะเป็นไปในทิศทางไหน และยากที่จะควบคุม ซึ่งจากการแพร่ระบาดทำให้รัฐบาลมีมาตรการต่างๆ ที่ส่งผลกระทบต่อธุรกิจของเราโดยตรง ซึ่งนั่นก็คือธุรกิจของร้านอาหารที่เปิดในห้าง เพราะรัฐบาลมีการปรับเปลี่ยนเวลาเปิดปิดของห้างให้เหลือเวลาน้อยลงตามมาตรการ และยังมีการห้ามไม่ให้รับประทานอาหารที่ห้าง ซึ่งจะส่งผลกระทบทำให้รายได้และกำไรลดลง แต่ยังคงมีค่าใช้จ่ายเท่าเดิมนั่นก็คือ ค่าใช้จ่ายของค่าที่ในห้างและค่าเงินเดือนของพนักงานค่ะ
โดยก่อนหน้านี้ฉันได้คิดวิธีการวางแผนที่จะรับมือกับวิกฤตที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ซึ่งนั่นก็คือการมีเงินสำรองเอาไว้ที่ใช้ในยามฉุกเฉินหรือ และวิธีการแก้ปัญหาที่ดิฉันได้นำมาพิจารณาเพื่อใช้แก้ปัญหาวิกฤตในครั้งนี้นะคะ ก็คือการเปลี่ยนแปลงรูปแบบในการทำธุรกิจค่ะ จากเดิมนะคะที่เป็นร้านอาหารที่เปิดในห้าง ก็ปรับเปลี่ยนเป็นการให้อาหารในรูปแบบของ Delivery นะคะ โดยยกเลิกการให้บริการอาหารในห้างทั้งหมด และนำเงินสำรองมาสร้างสถานประกอบการด้านนอกและเปิดรับออเดอร์ผ่านรูปแบบ Delivery ค่ะ ที่กำลังเป็นที่นิยมอยู่ตอนนี้นะคะ และในปัจจุบันยังเหมาะสมกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตอนนี้ด้วยค่ะ
โดยวิธีการนี้จะช่วยให้ธุรกิจของเราไปต่อได้ และไม่มีการเลิกจ้างพนักงาน แต่จะมีการปรับเปลี่ยนให้พนักงานไปทำหน้าที่อื่นแทน โดยแบ่งได้ดังนี้ พ่อครัวและแม่ครัวยังคงทำหน้าที่เดิม ซึ่งก็คือการประกอบอาหาร พนักงานเสิร์ฟปรับเปลี่ยนมาเป็นการรับออเดอร์ลูกค้า รูปแบบออนไลน์แทน และมีบางส่วนทำหน้าที่ประสานงานกับไรเดอร์รับส่งอาหาร แม่บ้านยังคงทำหน้าที่เดิมสำหรับสอนและอบรมพนักงาน มีเพียงพอพนักงานเสิร์ฟที่ปรับเปลี่ยนเป็นการรับออเดอร์ลูกค้าทางออนไลน์และประสานงานกับแอปส่งอาหารเดลิเวอรี่ ต้องอบรมให้รู้จักระบบการทำงานที่เปลี่ยนแปลงไป และหน้าที่อื่น ๆ และมีเพียงแค่การอบรมให้รู้ระบบการทำงานแบบใหม่ เพื่อให้พนักงานทุกคนปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่น
โดยตอนนี้นะคะ พนักงานยังคงทำงานที่เดิมก่อน ในขณะที่กำลังสร้างสถานที่การประกอบการแห่งใหม่ แต่เมื่อสร้างเสร็จแล้วพนักงานทุกคนจะย้ายไปยังสถานที่ประกอบการแห่งใหม่ เพื่อเริ่มปฏิบัติงานการจัดจำหน่ายอาหารในรูปแบบ Delivery แทนค่ะ
ค่ะ จากที่ได้เห็นในการจำลองสถานการณ์นะคะ เห็นได้ว่า ผู้นำของเราสามารถแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นในภาวะวิกฤตการณ์สถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ได้ดีเพราะ 1. มีการตัดสินใจรวดเร็ว 2. กล้าที่จะเปลี่ยนแปลง 3. สามารถจัดสรรได้อย่างถูกต้อง และ 4. มีการนำเทคโนโลยีเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขค่ะ
นอกจากนี้ผู้นำของเรามีการจัดการภาวะวิกฤตได้อย่างถูกต้องและตามขั้นตอน ได้แก่ ทำความเข้าใจภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้น 2. ทำความเข้าใจความร้ายแรงของภาวะวิกฤต 3. พิจารณาวิธีการแก้ปัญหาให้เหมาะสม 4. พิจารณาบุคลากรที่เหมาะสมกับแต่ละขั้นตอนการแก้ปัญหา 5. สร้างแผนแก้ปัญหาที่ทำได้จริง 6. การสอนและอบรมพนักงาน 7. การปฏิบัติและทำการแก้ไข จึงทำให้ผู้นำของเราสามารถพาธุรกิจและพนักงานทั้งหมดผ่านพ้นวิกฤตที่เกิดขึ้นไปได้
ค่ะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอหัวข้อเรื่องภาวะผู้นำในภาวะวิกฤตไว้เพียงเท่านี้ หากมีข้อผิดพลาดประการใด กลุ่มของพวกเราขอน้อมรับไว้ และขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ